คงไม่ต้องเรียกอบตบ้านกาดนะครับ
นครนั้น
ตอนนี้ไฟ
มีสังขารคล้ายรูปสำเภานาวา
ลุกท่วมสแตนของสีแดงแล้วนะ
ตั้งอยู่บนเกาะหนองสโหนในประเทศสยาม มีแม่น้ำล้อมสี่ด้าน มีนามปรากฏว่า กรุงเทพมหานครบวรทวาราวดีศรีอยุธยา มหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมพระราชนิเวศมหาสถาน
ใครที่อยู่ณบริเวณสนามนะครับ ขอกรุณาให้นั่งดูด้วยนะครับ เพื่อความชัดเจนของท่านคณะกรรมการ ขอให้คุณมาณที่นี้ครับ ถ้าใครที่ยืนดูณบริเวณกลางสนามนะครับ ขอความกรุณาให้นั่งดูด้วยนะครับ เพื่อความชัดเจนของท่านคณะกรรมการครับขอบคุณครับ
แต่อนิจจา เหตุร้ายขึ้นได้ มิได้มีผู้ใดแจ้ง มิช้ามินานเลย มหาธานีแห่งนี้ ก็ต้องทอดตัวนอนให้วันเวลาเกาะกินทำลายจนเสื่อมสิ้นไปชั่วกาลนาน อยุธยาล่มแล้ว แต่ไทยเลยจะล่มตาม อิสราธิปไตยและความเป็นไทยที่บรรพบุรุษกอบกู้จวบจนฟ้าใหม่
ขออนุญาตแจ้งนะครับในช่วงนี้ขอยุติการเชียร์นะครับ สีฟ้าและสีเขียวนะครับ กรุณาส่งตัวแทนควบคุมซาวมาณเวทีส่วนกลางด้วยนะครับ
แล้วตั้งกรุง หมายมุ่ง ฟ้าคงแผ่นดิน
สีฟ้าและสีเขียวนะครับ
เลือดนี้
กรุณาส่งตัวแทนควบคุมซาวมายังเวทีส่วนกลางด้วยนะครับ
พลีหลัง
ขอบคุณครับ
หัวใจ รักป่ากรุงศรี ดาบแดงแสงเลือดมา ไหลท่วมฟ้า ปัตตภี ดาบนี้ เราจะพลี ล้างเมฆร้ายให้หมดไป ลงฟ้าลาแผ่นดินหรือสูญสิ้นศักดิ์ศรีไทยใจหาใจต่อใจกู้กรุงศรีอยุธยาภาพฟ้าเหมือนน้ำเหมือนความหวังดังศรัทธาเกิดรักเป็นศัตราใจหาต้าน
เพื่อนไม่เปียก เราจะคิดค่าเช่าข้าว เอามาตายหมดเลย ต้องเห็นไหมลูก
ขอความกรุณาทุกท่านนั่งลงด้วยนะครับ
เอามา
เพื่อความชัดเจนของคณะท่านกรรมการนะครับ
บอกพ่อขอปืนใหญ่ไว้บ้านนะไปจอดหน้าบ้านเลย
จะสวยหรือไม่สวยไม่ต้องนะครับโชว์ลงก็พอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับแล้วจะทำไมไม่คุมสาวเล่า ไม่ใช่ครับ อยากไปดูนะวันนี้ จะเล่นทิ้งทำไม
ขอให้แฟนทุกแต่ลูกยิงขึ้นด้วยนะครับ
ของชอบมากเลยขายฟองสบู่ นั่งอยู่ข้างล่างเลยค่ะ แต่เล็ก มันก็เอาล่มโกยไง แล้วก็พูดแบบ แก๊ปปิดหูปิดพวก จอมบอกจองไม่กลัวหนูไม่กลัวว่างั้นอะ เหนียวจะ ไอ้ไหนเมื่อกี้พี่น้ำเหรอ เหรอ ข้างนอกเหรอไม่เหรอ คือว่าเหมือนไอ้นั้น
อะไรนะ ฮะ
แล้วจะไปไหนอ่ะ ไปนั่งหลอกลวง เอาละ ใส่กีฬาเฟชชีแล้วก็เอาตีนไปเหยียบเป็นรอยเรียบร้อย เย็บเลยเหรอ จะต้องเย็บเหรอคะป้าใหญ่
โดนมีด
เพราะว่าดาบมันไม่ใช่ดาบจริงไง เมื่อกี้ ใช่แต่มันไม่ใช่ไอ้ที่แสดงอยู่เมื่อกี้ เหรอ แต่มันใส่เสื้ออะไร กูเห็นว่ามันกำมาแสดงว่ามันต้องโดน แขนแน่ อยากชุดพยาบาลไปแสดงของไทยเนาะ
เฮ้ย ตกใจว่ะ